สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน3ราศีเรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุดินความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะ เด่นมากๆเลยงานนะคะ จะมีโอกาสการบุกเบิกงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จอะไรใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวบางท่านอาจจะยังไม่ ถนัดซะทีเดียว แต่เป็นการบุกเบิกค่ะนะคะการพัฒนาความรู้ช่วงนี้ดาวอังคารนะคะมาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีพฤษภด้วย เพราะฉะนั้นส่งผลกับชาวธาตุดินมากๆนะคะ การงานต่างๆ นานาการพัฒนาความรู้ต่างๆ นานาการอยากจะเรียนรู้ศาสตร์บางศาสตร์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยหรือการติดต่องานอะไรใดๆ กับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะส่งเสริมนะคะ แล้วก็ยังมีดาวศุกร์เป็นราชาโชคอีกนะคะ ดาวศุกร์เป็นราชาโชค ในเรื่องของชาวโสด ชาวโสดก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะพบผู้รู้ พบคนที่มีความรู้ความสามารถได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่มีปัญหาในความรักก็ต้องระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้จะเหนื่อยกับความรักหน่อยนึง นะคะ ช่วงนี้ใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการทับซ้อน ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเหนื่อยกับความรักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อ่ะคุณมันยังมีในเรื่องของดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ย มาได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นคู่สมพลด้วย เพราะฉะนั้นชาวโสดโดดเด่นมากๆเลยค่ะ โอกาสความรักครั้งใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกัน ช่วงนี้มีดาวคู่สมพล2คู่เลยนะคะ แล้วก็ดาวคู่ธาตุอีก จะเด่นมากๆอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำในเรื่องของความรัก ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ชาวน้ำมีโอกาสได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านหรือบางท่านได้โยกย้าย บางท่านได้บ้านใหม่ นะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย บางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงที่ทำกินได้ นะคะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานได้นะคะ งานใครไม่ดีก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงาน การบุกเบิกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น งานต่อให้ยังไม่ถนัดแต่คุณอยากจะทำอย่างเงี้ยมันคือจุดเปลี่ยนที่นำพาโชคมาให้กับชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินตะกี้พูดผิดไปหรือเปล่า คงไม่น่าจะผิดนะชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ3ราศี โอเค ทีนี้ค่ะนะคะเขาฟ้องมาว่าชาวธาตุดินช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทาง มีโอกาสได้บุกเบิกงานใหม่ๆมีโอกาสได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะมีโอกาสได้ในลักษณะการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นงานใจรักงานอิสระก็เด่นนะคะงานรับใครรับงานฟรีแลนซ์เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีโอกาสมากๆเลย นะคะเจรจาตกลงนะคะประสบความสำเร็จด้วยก็หมายถึงการมีโชคชีวิตเกิดขึ้นของชาวดิน นะคะส่วน ชาวดินในบางครอบครัว ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียน นะคะของบุตรบริวารนะคะตรงนี้ค่าใช้จ่ายอาจจะมีเยอะแต่บังเอิญว่าคุณมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามานะการค้าการติดต่อการเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะส่งเสริมกับชาวธาตุดินด้วยเช่นกัน ส่วนคู่รักครอบครัวช่วงนี้บางคู่ นะบางคู่ อาจจะมีในเรื่องของ การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับสายมูเตลูก็ได้นะนั่นคือบางคู่นะคะ แล้วก็จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอันนั้นบอกแล้วแล้วก็ใครก็ตามที่พยายามอยากจะพัฒนาความรู้ของตนเอง เป็นช่องทางการแสวงหาเงินนะคุณอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะอยากจะไปเข้าคอร์สเรียนการตลาดได้เรียนการทำงานหาเงินออนไลน์ได้นะคะมันอยู่ในความคิดของคุณมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน ชาวดินค่ะ ในเรื่องของ ใครที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ออกงานย้ายงานนะคะ มนุษย์เงินเดือนเนี่ยออกงานย้ายงานเพื่อสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ากันได้ดีกับคุณมากกว่าแล้วเพื่อสิ่งใหม่ๆที่มันจะมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่า นะคะของชาวดินนะ ความเจริญเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นความสมหวังเกิดขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นชาวธาตุดินในหลายๆท่านครอบครัวใดที่ปรารถนาว่าปีนี้ เป็นปีที่อยากจะมีบุตรมีน้องจะมีโอกาสมีบุตรมีน้องนะคะปีนี้เนี่ย งานทางเลือกที่2งานทางเลือกที่3นะคะจะโดดเด่นมากๆชาวดินช่วงนี้ความสามารถประสิทธิภาพในการหาเงินอยู่รอบทิศทางของคุณที่คุณหาแต่ก็บ่งบอกว่ามันต้องต่อสู้มันต้องเหนื่อยนะคะกว่าจะได้มานะคะช่วงนี้ <coughs> กว่าจะเกิดความสำเร็จ ใครกำลังเริ่มต้นใครกำลังทำอะไรของตัวเองช่วงนี้ก็ช่วงบุกเบิกอยู่แล้วเป็นช่วงบุกเบิกเพื่อความสำเร็จอยู่แล้ว ยังได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาส่งเสริมด้วยในบางเคสที่ทำมาหากินมาระยะหนึ่งแล้วหรือมีธุรกิจส่วนตัวมาระยะหนึ่งช่วงนี้จะได้ลูกค้าหน้าใหม่ จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ และบางเคสเนี่ยจะได้ลูกค้าทางไกลด้วยเท่าที่เห็นนะคะลูกค้าทางไกลได้ไหมได้ ที่สำคัญอะไรที่คุณหวังนับจากนี้ไปมันจะกลายเป็นความสมหวัง นับจากนี้นะคะส่วน ในปัญหาชาวดิน ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะระวังสุขภาพร่างกาย ของคุณได้ของคนใกล้ตัวได้ระวังสุขภาพร่างกายนะคะส่วนคนที่มีประเด็นในความรักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใครที่ไม่ใช่คู่ก็อาจจะมีเหตุการเลิกลาต่อกันได้สำหรับคนที่ไม่ใช่คู่เพราะช่วงนี้รู้สึกถึงความเหนื่อยนะคะรู้สึกถึงความเหนื่อย รู้สึกถึงว่า มันพยายามนะคะหรืออาจจะรู้สึกว่า มันหมดไฟหมดใจได้อะนะคะหมดไฟหมดใจอาจจะเป็นเขาหมดไฟ หรืออาจจะเป็นคุณหมดไฟก็ตามแต่ทั้งนี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเพราะรู้สึกได้ว่าความรักมันพยายามกันมาละแล้วมันเหนื่อยพอสมควรละ อยากจะหมดทุกข์สักทีละอยากจะปลดปล่อยอยากจะเป็นอิสระกับตัวเองสักทีละอยากจะค้นพบอะไรใหม่ๆสักทีละ หรืออยากจะให้ความสำคัญในด้านอื่นส่วนในบางเคสยื้อกันมายื้อกันไปอยู่ดีๆก็รับรู้ว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป รับรู้ว่าเขามีอะไรลับลมคมในกับคุณนะคะมีความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันได้ไหมได้มันจะมีความไม่ซื่อสัตย์หรือเขาอาจจะมีอะไรที่เขาปกปิดปิดบังคุณอยู่นะคะแต่การปกปิดปิดบัง เรามองว่า คุณจะรู้ด้วย common sense ของคุณเองนี่แหละคุณอาจจะไปจับโปะได้ก็ได้หรือรู้ด้วย common sense ของคุณก็ได้เพราะช่วงนี้ปัญหามันหนักหนักมากขึ้นนะคะหนักมากขึ้นก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มา ดูเขาคนนั้นของชาวดินกันค่ะ ชาวดินช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การได้บ้านใหม่ทำบ้านใหม่ นะคะ โยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะสำหรับคนที่มีคู่รักครอบครัวเนี่ย หรือทุกคนก็ได้นะทุกคน โอ้ยตัวเอง เขาพร้อมกับตัวเองมากอ่ะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้น นะคะหรือมองในมุมมองว่าการจบกับคุณเขาอาจจะกลับไปติดต่อคนเก่ารักเก่าฐานไฟเก่า หรือการจบกับคุณเขากำลังจะมีโอกาสไปพัฒนาความสัมพันธ์กับเด็กก็ได้ นะคะกับเด็กก็ได้ อายุน้อยกว่าก็ได้ตรงนี้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันพยายามกันพอสมควรแล้วก่อนหน้านี้แต่ตรงนี้อยากจะบอกว่าเขาหมดไฟเขาหมดใจ มันเป็นความรักที่จืดจางมันเป็นความรักที่เขารู้ถึงปัญหาแต่เขาพยายามเรามองว่าเขาก็มีความพยายามมาก่อนหน้านี้แหละไม่ใช่ไม่พยายามนะคะแต่ความพยายามของเขาอ่ะมันอาจจะไม่มากเพียงพอ พอไม่มากเพียงพอเขาตัดสินใจเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณมากกว่าที่ จะกลับมา ส่วนบางท่านมองในมุมมองแบบนี้ มองในมุมมองว่าเอ๊ะช่วงนี้เขาอาจจะใครที่จบกันแล้วเขาอาจจะนึกถึงคุณก็ได้ นั่นคือบางท่านเขาอาจจะนึกถึงความทรงจำเก่าๆนะคะแต่ถ้าจะให้กลับเรากลับมองว่าเขารู้อยู่แล้วว่าถ้ากลับมามันก็คงยากมากที่จะมีความสุขร่วมกันนั่นคือมุมมองอีกหนึ่งมุมมองนะคะ เนี่ยมันขึ้นมาให้ว่าคงยากมากที่จะมีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะมันอาจจะเป็นไปในลักษณะที่ว่า มันจบกันมาสักพักแล้ว นะคะหรือ ต่างคนต่างอิสระแล้วจะกลับมาเนี่ยมาจูนกันอ่ะมันก็คงยากมองเป็นแบบนี้มากกว่าหรือถ้าจะกลับมาแล้วมันจะเหนื่อยเหมือนเดิมไหมอารมณ์ประมาณนั้นได้สำหรับคนที่ห่างกันเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ว่าเอ๊ะ เขาอยากจะลองติดต่อคุณไหมหรือลองทักหาคุณไหม หรืออารมณ์ความรู้สึกนึกถึงดีกว่านะคะนึกถึงว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามากไปกว่านั้นคือเขาอาจจะติดต่อกลับมากับคนที่ห่างเหินเลิกลาไปแล้วก็อาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ค่ะแต่การติดต่อกลับมามันก็เหมือนกับว่าต้องมานั่งนับหนึ่งกันใหม่นะคะต้องมานั่งนับหนึ่งกันใหม่หรือกลับมาในลักษณะเชิงมิตรภาพได้ นะกลับมาในลักษณะเชิงมิตรภาพในลักษณะที่ว่า อ่ะคุยกันเป็นมิตรภาพ นะคะอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่มันเป็นมิตรภาพ หรือลดระดับลดสถานะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนในบางเคส ที่ตอนนี้มีปัญหาต่อกันมันเหนื่อยนะคะก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเริ่มต้นใหม่ดีกว่า อาจจะเป็นเพราะความหมดใจหรือเขากลับไปหาใครสักคนที่เขารู้จักเก่าๆกิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าเพื่อนเก่าได้ทั้งนั้นนะคะเขาอาจจะไปติดต่อคนนั้นอยู่ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ <coughs> มาดูความในใจของชาวดินกันนะคะ คิดว่าเขาเหมาะกับเรา คิดว่าคนคนนี้แหละเราจะมั่นคงกับเขาละคิดว่าคนคนนี้แหละโอ้โหวันข้างหน้าจะร่วมสร้างความมั่นคงได้ นะคะแต่สุดท้ายที่สุดคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจ กับความรักสักเท่าไหร่ หรือเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือแม้แต่เขาสนใจในเรื่องของความสำคัญในชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองใดๆก็ได้ หรือตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อความรักความรักของเรามันจืดจางต่อกัน เราจะมีข้อตกลงร่วมกันไหม นะคะเราจะมีข้อตกลงร่วมกันอยู่หรือเปล่าก็ใช่ด้วย หรือมองอีกหนึ่งมุมมองคุณจะรู้สึกว่า ใครก็ตามที่เป็นรักทางเลือกเขา นะคะคุณก็จะรู้สึกอยู่แล้วว่าสุดท้ายท้ายสุดใจของเขาไม่ได้อยู่ที่คุณเขาอาจจะไปนึกถึงใครก็ได้บางคนที่เป็นคนรักเก่า แฟนเก่ากิ๊กเก่าหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวจริงเสียงจริง หรือตอนนี้คุณจะรู้สึกแบบไหนล่ะอ๋อ เขากับคนของเขา ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ ที่สองหรือปกปิดหรือปิดบังก็ตามนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคงเหมาะสมกันแหละงั้นปล่อยเขาไปดีกว่าไหม ในเมื่อความรักมันเป็นแบบนี้เราพยายามที่สุดแล้วนี่อารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น อารมณ์ประมาณว่าฉันก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างแล้วแหละ ฉันก็อยากจะกลับมารักตัวเองบ้าง นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าอ่ะคุณรักเขา คุณส่งเสริมเขาคุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเขา แต่คนคนนี้เขายังมาเรื่อยๆมาเรียงๆอ่ะคือเขาไม่ได้เอาโฟกัสเรื่องของความรักระหว่างเขากับคุณมาเป็นเรื่องใหญ่เป็นที่ตั้งอารมณ์ประมาณนั้นคุณต้องคอยดูแลเอาใจใส่เขาเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของเขาแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมามันคืออะไรล่ะคือความอดทนคือความเหนื่อยอะนะคะตอนนี้ บางท่านก็กำลังเป็นแบบนี้อยู่นะคนที่กำลังมีปัญหา ส่วนแบบว่าใครที่ห่างเหินแล้วก็มองว่าเขาไปเหอะนะเขาอาจจะไปติดต่อกับคนรักเก่าเขาจริงๆเขาอาจจะไปพบปะกับคนเก่าแฟนเก่ารักเก่าตรงนี้บ่งบอกว่าเก่านะคะ หรือต่อให้ใหม่คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้เขากับคนใหม่ของเขาอาจจะคู่ควรกันแหละสมน้ำสมเนื้อกันไม่เป็นไรเรากลับมารักตัวเองดีกว่า อารมณ์ประมาณนั้นแต่จะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมมองแบบนี้อะค่ะชาวดิน เพราะว่าเปิดขึ้นมาตั้งแต่ตะกี้นี้ ในตำแหน่งเขาด้วยก็มองในมุมมองว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะทักติดต่อกลับมาหาเราหรือมันเป็นไปได้ไหมถ้าเขากับคุณจะกลับมาคืนดีกันแล้วจะพยายามกันใหม่บางท่านก็เป็นแบบนี้อยู่นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้อยู่ส่วนบางท่านเนี่ย อารมณ์ว่าคืนดีกันก็จริงนะแต่มันอาจจะมีในเรื่องผลประโยชน์ที่ยังไปไหนต่อกันไม่ได้หรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่มันยังเคลียร์กันตอบยังเคลียร์กันไม่ได้เพราะบางท่านเป็นตัวจริงของกันและกันก็หมายถึงว่าเคยอยู่กินกันเคยมีครอบครัวร่วมกัน บางท่านมันยังมีเรื่องของธุรกรรมอะเรื่องของความรับผิดชอบอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ต้องรอการเคลียร์ต่อกันเคลียร์เพื่อจบเคลียร์เพื่ออิสระไหมก็มองในมุมมองว่าตรงเนี้ยความรักใครที่ทนต่อกันไม่ไหวยังไงก็ต้องจบ หรือจะมองในมุมมองว่า พอเหอะ ใจของคุณอะรู้สึกว่าเรากับเขาคงไม่เหมาะหรอกเขาไปจากชีวิตของเราหรือเราทุกข์หน่อยไม่เป็นไรเราทุกข์อะตรงเนี้ยแต่เรามีความสบายใจขึ้นไม่ต้องมานั่งทำอะไรเพื่อเขา มาดูความในใจของเขากันค่ะ ความรักอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะที่เข้ามาฟังนะคะแล้วถ้าใครฟังแบบดราม่าแบบนี้ไม่ไหวเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยถ้าใครฟังไม่ไหวก็กดเลื่อนผ่านไปได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบางทีพลังงานไพ่ก็อาจจะจูนกันไม่ได้ นะคะโอเคอ่ะ ฝั่งเขา จะถามว่ากูกลับเหรอกูไม่กลับแล้วล่ะใจอะ ต่อให้ยังต้องใช้ชีวิตยังต้องคบกันก็กูไม่กลับเพราะใจเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะใจของเขาต้องการทางเลือกใหม่ ใจของเขามันไม่ได้มีคุณนี่ ไม่ได้มีคุณคนเดียวแล้วว่าต่อให้ใครกำลังทะเลาะกันอยู่ เหมือนกับว่าเขาเริ่มหมดเริ่มจืดจางแล้วเพราะเขามีความหวังกับอนาคตของเขาเขามีความหวังกับทางเลือกของเขา นะคะตรงนี้หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคนที่เขาไปคุยปกปิดปิดบังกับคุณก็แล้วแต่เถอะรู้สึกว่าทางนั้นอาจจะมีอะไรส่งเสริมกันและกันก็ได้หรือเขาไปลุ่มหลงต่อกันไปหลงเสน่ห์ต่อกันได้นะคะตรงนี้นะ ส่วนในบางเคสที่คบหากันแบบว่าปกปิดปิดบังเป็นทางเลือกเขา นะคะเขามีตัวจริงของเขาเขามีครอบครัวของเขาเขายังทิ้งกันไปไหนไม่ได้ค่ะสุดท้ายท้ายสุดคุณก็เป็นแค่หนึ่งในทางเลือกที่วันใดวันหนึ่งถ้าปัญหามันมากกันเกินไปหรือวันใดวันหนึ่งมันมาถึงจุดจุดหนึ่ง เขาเลือกที่จะเทคุณได้เสมอ นะคะหรือวันใดวันหนึ่งที่พอคบกันนานวันนานวันแล้วสถานะก็ไม่ชัดเจนด้วย มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเขาไม่สนใจกับปัญหาแล้วค่ะนี่คือความในใจที่เขาพร้อมเราก็กลับมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ออกแนวเห็นแก่ตัวนิดนึงออกแนวเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนิดนึงออกแนวหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนิดนึงนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเคสปกปิดปิดบังหรือเป็นตัวจริงหรืออะไรก็แล้วแต่เรากลับมองว่าใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้ เขามีเรื่องของคนอื่นที่ทำให้เขาปันใจ และ เขานะคะอาจจะเริ่มหมดใจเพราะเรามองว่าใจของเขากูไม่กลับ บทสรุป ไม่เป็นไรนี่ ชีวิตมันมีขึ้นมีลงเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะ วันใดวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันผิดหวังวันใดความรักวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วจริงๆคุณพยายามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นความพยายามของคุณที่ครั้งหนึ่งคุณพยายามต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้แต่ณวันนี้มันไปต่อกันไม่ได้มันไปกันไม่รอด นะคะ เราก็มองว่า คุณก็ทำดีที่สุด จะมองในแบบมุมมองนี้ ส่วนบางท่านยังอยู่ในช่วงของคนที่พยายามอยู่ พยายามทุกวิถีทางอยู่นะคะเพื่อที่จะให้ความรักมันกลับคืนมาเหมือนเดิมบางท่านที่กำลังแค่มีปัญหานะคะเราก็มองว่าแต่ความพยายามของคุณตรงนี้ เรามองว่าเวลาชาวธาตุดินพยายามอ่ะมันจะพยายามถึงที่สุดอ่ะ นะพอพยายามถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รู้กันไปว่าเขาเป็นคนยังไงจะได้รู้กันไปว่าเขาเห็นแก่ตัวกับคุณขนาดไหนนั่นคือคนที่กำลังพยายามอยู่ นะคะส่วนในบางเคสพอแล้วไหม นะพอแล้วไหมพยายามมาทุกวิถีทางแล้วนี่เพราะว่าบางเคสมองเห็นแล้วว่ายังไงความรักมันก็ต้องมีเกณฑ์การห่างเหินการจบต่อกันกลับมารักตัวเองค่ะนะคะบางเคสกลับมารักตัวเองมากๆเลยแล้วบางเคสก็ยังปรารถนาว่าวันนี้ฉันเจ็บแต่วันนี้ฉันไม่ได้เป็นคนแพ้สักหน่อยฉันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอวันใดวันหนึ่งที่เรามาเติมเต็มชีวิตของเราแล้วเราอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่รักคุณด้วยความจริงใจ ความรักไม่มีข้อเงื่อนเขาเรียกว่าความรักไม่มีเงื่อนไขความรักไม่มีข้อแม้แม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของผลประโยชน์นะคะเราก็มองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าวันข้างหน้าเดี๋ยวฉันจะได้เจอรักแบบนี้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้น ก็เราก็มองว่าคุณก็อาจจะมีทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอทั้งนั้นแหละนะคะอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอ ความรักที่มันจริงใจความรักที่ไม่ต้องมามีเครื่องข้อแม้ต่างๆนานา แต่ณวันนี้ มันทุกข์อ่ะ เพราะบางท่านอ่ะคิดว่าเขาไม่มีข้อแม้สุดท้ายท้ายสุดมันเหนื่อยกับเขา นะคะสุดท้ายท้ายสุดเขาไม่ได้รักคุณด้วยความจริงใจ รักด้วยผลประโยชน์ ชาวโสดมาแล้วความสุขความสำเร็จ ช่วงนี้ชาวโสดความรุ่งความโรจน์มานะคะ ลุยเริ่มต้นสร้างอะไรก็แล้วแต่ นะคะโอกาสมาเต็มๆเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จของชีวิตช่วงขาขึ้นของชีวิตรวมถึงหน้าที่การงานด้วยนะคะของชาวโสด ความรักก็กำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาเติมเต็มคุณด้วยเป็นความรักที่จะทำให้คุณได้รู้สึกถึงความอบอุ่นใจเป็นความรักที่ทำอาจจะเป็นความรักในลักษณะที่ว่ามันไม่มีอะไรที่หวือหวา อู้ฟู่มากหวือหวามากปรุงแต่งมากแต่มันเป็นความรักที่ทำให้คุณได้รู้สึกถึงความสบายใจ นะคะเป็นความรักที่คุณทำให้คุณได้รู้สึกว่า ฉันไม่ต้องไปตั้งกดดันอารมณ์ประมาณนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ในบางเคสชาวโสด อาจจะได้คนที่หนึ่งคนทำงานแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เด่น นะคะหรืออาจจะได้พบเด็กได้ อาจจะได้พบเด็กกว่าก็ยังได้เลยค่ะ นะคะแต่เด็กกว่าบางท่านก็จริงๆอ่ะเอาตรงๆ ชาวธาตุดินคุณ เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบหรอกถ้าคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอ่ะนะคะชาวธาตุดิน คุณชอบดูคนที่ว่ามีคนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดูเป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ความรักค่ะ ความรักเริ่มก่อตัว หรือไม่ช้าไม่นานคุณกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรัก นะคะ จะมองในมุมมองว่าบางท่านได้พบรักทางไกล รักจากการเดินทางหรือจะมองในมุมมองว่าวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกคุณมีความสบายใจแล้วเข้มแข็งมากแล้ว คุณจะเริ่มเปิดตัวเปิดใจแล้วคุณจะเริ่มแบบว่าฉันจะเปิดละนะคะฉันจะเปิดต้อนรับกับความรักที่เข้ามาละและบังเอิญว่าคุณกำลังจะมีโอกาสด้วยในเรื่องของโชค โชคเรื่องของความรัก โชคในที่นี้คุณอาจจะกำลังได้ใครสักคนที่เป็นคู่ครองหรือคู่ที่เหมาะสมนะคะถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างมีปัญหาความรักหรือคุณมีปัญหาความรักมาแล้วก็ตาม แต่คุณกำลังจะได้คนที่เหมาะสม นะคะ ชาวดินค่ะมา เขาคนนั้นของคุณค่ะ รักครั้งใหม่ รักทางไกลรักออนไลน์รักจากการติดต่อธุรกิจกิจการการงานนะคะ มีโอกาสมากๆจะได้พบคนศีลเสมอนะ และจะได้โอกาสรักที่ดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยเป็นคนที่มีความรู้แหละ นะคะ พยายามย้ำเสมอว่าชาวดินเวลาพบรักคุณจะต้องได้พบลักษณะคนที่หนึ่งมีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีความรู้ นะคะหรือดูเป็นคนที่มีผู้ใหญ่พอตัวนะคะความรักกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ บ่งบอกว่าตรงนี้พัฒนาการกันได้ และบ่งบอกได้ไหมว่าคุณดวงชะตาของคุณคุณกำลังจะได้คนที่แบบว่าอาจจะมีโอกาสมากๆได้ใช้ชีวิตร่วมกันเพราะบ่งบอกถึงความสุขมาแล้ว นะคะแรกเริ่มอาจจะเป็นการคบค้าสมาคมกัน คบค้าสมาคมกันตรงนี้มันอาจจะไม่มีเงื่อนไขอะไรแต่ตัวเพราะคุณก็รู้สึกคุณก็รอความชัดเจนได้คุณไม่ได้รีบร้อนอยู่แล้วแต่ตรงนี้ความรักเข้ามานะคะความรักเข้ามาค่ะมันอาจจะกลายเป็นเงื่อนไขในอนาคตวันข้างหน้าซึ่งไม่มีใครสามารถรับรู้ได้นะคะแต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองตรงนี้ คนที่เข้ามา ชัวร์ไหม ครั้งนี้ชาวธาตุดินอาจจะเจอคู่รักที่ชัวร์แล้วนะ เพราะเรามองว่าเขาคนนี้เขาอยากจะมีครอบครัวแล้วอะ เขาอยากจะสร้างอนาคตแล้ว เขาอยากจะสร้างอนาคตกับใครสักคนหนึ่งที่เขามีใจอะ เป็นเนื้อคู่เป็นคู่ครองก็คือคุณนี่แหละเพราะตรงนี้เปิดไพ่เป็นคุณนะคะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ยึดติดกับเรื่องราวในอดีตหรือปิดกั้นตัวเองกับเรื่องราวความทรงจำในอดีตเพราะบางท่านช่วงนี้จะมีเรื่องของความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาหรือไปนึกถึงอดีต ใครก็ได้หรือช่วงนี้อยู่ดีๆคุณไปนึกถึงคนในอดีต อาจจะเป็นช่วงวันสำคัญระหว่างคุณกับเขาหรือช่วงวันสำคัญเขาก็ได้นะคุณอาจจะไปนึกถึงแบบนี้ก็ได้ นะคะแต่อดีตเขาฟ้องมาว่ามันผิดหวังไปแล้วนี่เราอย่าปิดกั้นตัวเองค่ะชีวิตของคนเรามันมีสิทธิ์มีโอกาสมีทางเลือกใหม่ได้เสมอ นะคะเพียงแต่วันเวลาเท่านั้นเองนะคะจะทำให้บาดแผลในใจของคุณอ่ะมันหายไปได้นะคะแล้วจะทำให้คุณได้มีโอกาสก้าว move on ออกไหม move on ตรงนี้ก็เรียกว่า move on move on ออกนะคะเพื่อได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับความรักที่มันมั่นคง รักที่มันมีความมั่นคงพัฒนาอย่างช้าๆแต่มันได้ความมั่นคงอะนะมันได้การสร้างครอบครัวมันได้การสร้างโอกาสตรงนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินและที่สำคัญไม่ใช่มั่นคงเปล่านะคะสเปคทางเลือกใหม่เกิดขึ้น นะต่อให้อดีตคิดว่าสเปคจ๋าแต่ตอนนี้ไม่ใช่สเปคแล้วตอนนี้สเปคอย่างเดียวกินไม่ได้ของชาวดินแล้วสเปคต้องมาควบคู่กับความมั่นคงแล้วนะคะเพราะว่าคุณโตขึ้นในความคิดความอ่านของคุณนะ ใครผิดหวังกับอดีตมาคุณยังมีหวังกับตัวเองได้เสมอค่ะ แต่บางท่านก็รู้สึกว่าฉันก็อยู่ได้อะนะใครที่จะเข้ามาครอบครองใจคุณต้องอุปถัมภ์คุณต้องส่งเสริมคุณต้องมามีความจริงใจแล้วก็ต้องมามีความมั่นคงก็ยังมองในมุมมองว่าไม่ช้าไม่นานใครที่กำลังคิดว่าตัวเองอยู่ได้คุณก็กำลังจะได้เจอความรักครั้งใหม่ เข้ามาแล้วจ้าชาวโสดดินบางท่านได้พบคนไกลบางท่านได้พบคนมีตำหนิที่สำคัญชาวดินช่วงนี้ได้พบคนโปรไฟล์ดีนะคะ บางท่านอาจจะได้ของอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ ของมีค่าของมีราคาของอะไรใดๆก็ได้จากคนที่เข้ามาจีบคุณน่ะ ความรักความสุขความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นและที่สำคัญช่วงนี้ชาวดิน งานและเงินมานะคะการงานและการเงินโอกาสความรุ่งโรจน์มาค่ะ นะโอกาสความรุ่งโรจน์วันใดที่คุณมีความรุ่งโรจน์รักก็ตามมาด้วยเช่นกัน หรือรักจะ มาในรูปแบบ ควบคู่ไปกับความรุ่งโรจน์ของชาวธาตุดินเชื่อมั่นวันใดที่คุณเชื่อมั่นวันนั้นความสุขของคุณก็จะเกิดขึ้นแต่บางคนช่างเลือกสเปคเยอะสเปคสูงที่คิดว่าอดีตคือสเปคแล้วอดีตก็คืออดีตเขาฟ้องมาแบบนี้คุณก็กำลังจะได้โอกาส move on แล้วได้โอกาสในเรื่องของทางเลือกความรักครั้งใหม่เพราะฉะนั้นเปิดใจ นะคะเปิดใจ โอเคน่าจะประมาณนี้ใครที่ยังไม่พร้อมเปิดใจก็ต้องใช้ระยะเวลาเลยแหละจริงๆนะคะใช้ระยะเวลาเพราะคุณรู้สึกคุณก็อยู่ได้สบายๆคุณขอมีความมั่นคงขอมีความสำเร็จโกยเงินรับทรัพย์สำเร็จอย่างเงี้ยมันก็ happy สำหรับคุณแต่รักก็เข้ามาด้วยกันนะคะเราก็มองว่ารักก็เข้ามาเช่นกัน น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวธาตุดิน16ถึง30กรกฎาคมแล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้า พูดชื่อของธาตุไปก็ขออภัยนะคะก็ขออภัยด้วยเพราะบางทีพูดชื่อธาตุผิดไปไม่แน่ใจว่าตัวเองพูดชื่อธาตุผิดไปหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะคะก็น่าจะประมาณนี้ช่วงนี้ ดินเด่นมากๆนะงานการเริ่มต้นการบุกเบิกการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆจะเกิดขึ้น ความรักจะมีโชคสำหรับชาวโสดขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ